Attitude
ก็ยังมีกระแสเดิมๆครับบอกผอมบอกอะไรเงี้ยผอมไหมพี่พี่
ในรูปเหรอพ่อ
ฮะ
ในรูปผอมแต่จริงตอนนี้ผอมนี่ใหญ่มาก
ไอ้รูปผอมไหม ตอนนี้ผอมไหมเนี่ย
ถามดิเขาการันตีมาแล้วว่าใหญ่จริง
เอออย่างเงี้ยครับอืมก็ ก็เดี๋ยวอาจจะเอาขึ้นอีกสักโลสองโลแล้วฮะเพราะว่าเดี๋ยวละครจะเปิดด้วยพี่สุก็บอกว่าอยากให้อยากให้น้ำหนักขึ้นอีกสักสักสองโลอะไรเงี้ยครับมันก็ต้องต้องตัวใหญ่กว่านี้อีกขึ้นมาอีก
คุณดาวมายุรีคุณไข่มุกซุปตานะคะคุณพจน์อานนท์นะคะ
อ๋อมีครับมีครับมีครับแต่แต่แต่ผมยินดีนะผมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่า
สิบสี่เมษายนนะคะพบกับคุณดาวมายุรีนะคะพร้อมกับคุณฮายอภพรที่นี่นะคะ
เอ อเขาเขาชื่นชอบในผลงานเราอะไรเงี้ยครับอืม
แล้ววันที่สิบสามนะคะ ตุ๊กกี้ค่ะ
มีมีโอ้ยมีมีมีตั้งแต่แบบตอนโสดเนี่ย
กับไข่มุกซุปตา
มีแปลกๆเยอะมากแบบมารักพี่อาร์ตนะอะไรเงี้ยแบบโอเคเขาแบบเราก็แบบโอเคเราก็เข้าใจแบบ
และวันที่สิบสองก็พบกับนิวจิ๋วนะคะ
เป็นโสดนานๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยแบบขำดี
ซุปตาด้วยนะคะ วันที่สิบสามนะคะรับรองเด็ดแน่เพราะคุณไข่มุกบอกจะถอดหัวโชว์เป็นครั้งแรกนะคะ
ดีครับเยอะเยอะเพราะดูดูจากแบบไอจีครับจะรู้เลยว่าว่าแบบยอดกดไลค์อะไรเงี้ยครับจะจะรู้เลยว่า พุ่งขึ้นแบบตอนแรกก็พันกว่าสองพันตอนนี้แบบสี่พันห้าพันขึ้นตลอดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ยอดยอดอินสตาแกรมขึ้นเร็วมากตอนนี้อะไรเงี้ยเวลาลง
ตอนนี้คุณไข่มุกมีผลงานภาพยนตร์เยอะแยะนะคะส่วนมากเป็นหนังรักโรแมนติกนะคะ
มีแผนจะถ่ายเปิดมากกว่านี้ไหมคะ มีแผนถ่ายที่แบบมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
คงคงคงถ่ายขนาดนี้แหละครับแต่ว่า
ต้อนรับคุณโตโต้แกนทุ่งส่งด้วยนะคะ
เพราะคุณไข่มุกจะไม่รับหนังผีเลยนะคะ
คงจะเอาให้สวยกว่านี้ คงจะเอาให้สวยให้ให้ให้สวยให้ดีกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
เธอเขาเราผีรับบทเป็นอะไรคะ ผีค่ะ
มาเฝ้าอะไรอย่างเงี้ยไหม
ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มเดิมๆที่มาครับมาแบบรอรับ
แล้วคุณไข่มุกนี้คุณพจน์อานนท์จะชอบมากเพราะว่าเขากล้องไม่ต้องแต่งหน้าเอฟเฟกต์นะคะ
บางทีมาต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็มารอมามารอรับที่ดอนเมืองบ้างแล้วก็แบบมีมีคิวก็จะมีเขาจะมีกลุ่มหัวหน้าแฟนคลับเขาก็เขาเขาจะคุยไลน์กับเราอะไรเงี้ยเขาจะแบบเขาก็จะไป
ใช้หน้าจริงนะคะ
co กับกับกลุ่มกลุ่มแฟนคลับเราอีกทีนึงอะไรเงี้ยครับ อือฮึ
ก็เรียกว่าหลายแฟนคลับหลาย
ก็ก็ดีครับก็ก็ถือว่าเขามาชื่นชอบในผลงานเราแต่ถ้าเกิดแบบเหมือนกับเราเราชัดเจนตั้งแต่แรกแบบให้สัมภาษณ์กี่ครั้งก็จะบอกอย่างนี้ว่าเราชัดเจนตั้งแต่แรกว่าเราเป็นเพื่อนได้เป็นพี่ได้เป็นน้องได้แต่เราไม่ใช่คู่นอนของเขา เราสามารถมากอดเราได้มาอะไรเราได้แต่แต่เราแต่เราไม่ใช่คู่นอนเขาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกไม่ซีเรียสเลยครับเพราะว่า คือเขาก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มีรสนิยมแตกต่างจากผมแค่นั้นเองอ่าฮะแค่นั้นเองครับอืม ถามว่า
กับล่าสุด กับล่าสุดที่พี่น้ำฝนเขาเพิ่ง
เออเหมือนออกมาแบบว่าเชื่อ
สัมภาษณ์ไปอ่ะ
พี่ได้ยินกันว่าไงอ่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราประชดเขาตอนแรกที่แบบว่าคบคนดีใจด้วยที่ได้คนรวยกว่า
และต้อนรับคุณโตโต้แกนทุ่งสง
แล้วทีนี้คนเหมือนกับว่าเรา
ตอนนี้ศิลปินดารานักแสดงอยู่ครบนะคะ
คือพี่ได้ยินมายังไงใช่ไหมครับผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นพอพวกพี่มาถามกันผมก็บอกไปอย่างนั้น
คุณดาวมยุรีคุณอัมพสุขนะคะน้องฟุกพงศธรนะคะ
แล้วมันก็กลายเป็นว่าผมไปแฉ
คุณพจน์อานนท์นะคะคุณไข่มุกซุปตา
ซึ่งผมก็ได้ยินมาอย่างนั้นตอนที่เขาให้สัมภาษณ์ตอนแรก
คุณพิพัฒน์พึ่งทรัพย์นะคะ
มาพอไปวันงานที่เปิดตัวเครื่องสำอาง อ่าถามว่าได้ยินไหมได้ยินได้ยินมาแบบไหนก็ได้ยินมาแบบนี้ ก็โดนไปเขียนว่าเป็นแฉก็เลยงงว่า เออผมแฉตรงไหน
มันเลยทำให้เราดูแบบว่าเรากลายเป็นคนพูดแรงแบบไปเลยเลย
เอ อ
อืม
ถ้าย้อนกลับไปหาไปไปดูเทปที่พูดเขาพูดหมดทุกอย่างหมดแล้วอยู่อยู่แล้วอะครับเออ คือเราเราเราก็ดูเห็นข่าวเขาใช่ป่ะครับแล้วเราเขาพี่ก็มาถามว่า เห็นข่าวไหมเห็นเห็นแบบไหนเขาก็เห็นแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้กลายเป็นว่าเราแฉ โอเคพี่ได้ยินมาแบบไหนก็ก็คือข่าวแบบนั้นละกันโอเคครับ
แต่น้ำฝนเขาก็บอกว่าเขาเข้าใจว่าพี่อาร์ตเป็นคนยังไงเข้าใจความหมายเหตุผลที่พี่อาร์ตพูดออกไปเลย
ต้อนรับคุณพิพัฒน์พึ่งทรัพย์อีกครั้งนะคะ
เข้าใจเหตุผลความหมายนะก็คงวันนี้ก็คงเข้าใจผิดแล้วล่ะครับเพราะเราไม่ได้อยู่กันนานแล้วก็คงเข้าใจเข้าใจนิสัยผมผิดแล้วล่ะอ่าฮะครับผม
เจ้าของสวนพึ่งนะคะ และศิลปินลูกทุ่งสาวนะคะคุณดาวมยุรีนะคะ
แพทณปภาหนุ่มคนนั้นนะ
อืมไม่ขอพูดแล้วกันครับให้เขาพูดเองดีกว่าอ่าฮะไม่ขอพูดแล้วกัน อะไรนะครับ รู้ไม่รู้ก็ไม่ขอพูดดีกว่าครับเดี๋ยวกลายเป็นแฉอีก <laughs> อะไรนะฮะ เออครั้งที่แล้วผมก็ไม่ได้พูดอะไรก็ขึ้นหัวแฉเลยแฉอาร์อาร์ตแฉน้ำฝนแฉตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย ก็เลยไม่อยากพูดเรื่องของคนอื่นใช่ไหม
ไม่พูดดีกว่าครับก็พี่ได้ยินมายังไงก็อย่างนั้นแหละครับอืมครับผม
แล้วนะทุกวันนี้ถือว่าเปิดรับหูรับตาเปิดรับสารเกี่ยวกับเขาบ้างไหม
ผมไม่ปิดกั้นตัวเองไม่ปิดไม่ปิดตัวเองไม่ปิดเขาไม่ปิดใครเลย รับสารทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเพียงแต่ว่าเราเราพี่ได้ยินมายังไงผมก็ได้ยินอย่างนั้นแล้วก็ ก็คงเหมือนกันเขาได้ยินเขาได้ยินจากเขาได้ยินจากพี่พี่ยังไงก็เหมือน เหมือนกันเหมือนกันผมว่านะอืม